สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ยากันราสนิมนะครับผม แล้วเรามาคุยกันก่อนว่าราสนิมเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมราสนิมก็ search ใน Google บอกว่า เกิดจากเชื้อราหลายๆชนิดนะครับผมก็ระบุไม่ชัดเจนว่ามาจากเชื้อไหนกันแน่นะครับแต่ที่รู้ๆก็มาจาก พืชตระกูลถั่ว พบในพืชตระกูลถั่วธัญพืชอะไร ซะส่วนมากนะครับผม บางทีก็เกิดกับไม้ดอกไม้ประดับของเรานะครับผม เกิดจากการ ติดเชื้อจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง อย่างเช่นว่าเราซื้อดอกไม้เข้าบ้าน เราซื้อ ไม้เข้าบ้าน อาจจะติดมากับไม้จากสวนอื่น แล้วก็เข้ามาสู่สวนเราก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ติดมาจากเมล็ด พันธุ์จากที่อื่น แล้วเราเอามาปลูกที่บ้านเราอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ระยะแรกๆนี้ก็จะเกิดเป็นจุดเล็กๆอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ เกิดเป็นจุดเล็กๆ ติดที่ผิวไม้ดอกไม้ประดับของเรา แรกๆก็จะผิวเรียบเนียนไม่มีอะไรแต่อันตรายมากเพราะว่าเขากำลังสร้างรากฐาน ในเซลล์ผิว ในผิวของ ไม้ของเรา พอถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ผิวตรงจุด จากสีน้ำตาลก็เริ่มจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นเรื่อยๆพอมันสุกงอมได้เต็มที่เราไปสะกิดหรือมีอะไรไปโดน มันก็จะแตกออก ข้างในก็จะเป็นผงละอองเหมือนกับสนิมนะครับลอยฟุ้ง ไปเกาะ กับพืชชนิดไหนพืชชนิดนั้นก็จะกลายเป็นราสนิมนะครับ ทำให้ผิวของไม้ของเราไม่สวย เหมือนกับเป็นคนเป็นโรคนะครับผม นั่นแหละก็คือราสนิม วิธีป้องกันนะครับ ยาป้องกันนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนก็คือป้องกันนะครับ เหมือนเราไปซื้อไม้ มาจากสวนอื่นนะครับก่อนที่เราจะปลูก นำมารวมกับไม้ในสวนของเรานะครับเราก็ต้อง ใช้ยาป้องกัน ก็คือ จอยนะครับ จอย เป็นยาที่นิยมกันใช้มากๆนะครับ อัตราส่วนในการใช้ก็อ่านที่ ฉลากข้างฝานะครับมีแนะนำกันอยู่นะครับผม ปรับใช้ในอัตราที่เหมาะกับสวนของเรากับพืชพันธุ์ของเรานะครับ ลองดูนะครับผมนี่ก็คือยา ที่แนะนำ คือเป็นยาที่นิยมใช้กันเป็นจำนวนมากนะครับผมก็คือจอยท์ เป็นยาป้องกัน แต่ถ้ามันลุกลามแล้วอ่ะเป็นเยอะแล้วเราทำไง ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียวครับเอาไปทิ้งไกลๆหรือไม่ก็ทำลายทิ้งโยนเข้ากองไฟไปเลยนะครับ ราสนิมจึงจะดับสูญพันธุ์ไปจากสวนของเรานะครับผม นี่ก็มาแนะนำ ยาที่ใช้กันเป็นจำนวนมากโอเค วันนี้ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลหรืออยากจะถามคำถามไหนก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยที่2ช่องทาง ทางเพจ Facebook ก็จะชื่อว่าแซมตอสามเหลี่ยม ทาง YouTube ก็ฝากกันกดติดตามที่แซมตอสามเหลี่ยมเช่นกัน จะมีคลิป ความรู้ต่างๆแนะนำอะไรต่างๆเทคนิคดีๆมาเล่าสู่กันฟังเสมอๆเป็นประจำกันทุกวันเลย ก็ฝากกันติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า